สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปาริฉัตรบุญจงนะคะ ในรายวิชาศิลปะนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะเรียนอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ผังสาระการเรียนรู้นะคะ ที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ มีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะคะ คือหนึ่งเลย ปัญหาในการสื่อความหมาย และสองปัญหาในการจัดองค์ประกอบค่ะค่ะ เรามาดูนะคะ ผังสาระการเรียนรู้ที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ ในเรื่องของการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะคะ เรื่องแรกที่เราจะต้องเรียนกันเลยคือปัญหาในการสื่อความหมายนะคะ เราจะต้องเรียนกันในสองหัวข้อย่อยคือกำหนดเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอนะคะ แล้วก็เลือกใช้สีที่สอดคล้องกับเรื่องราวนะคะ คืออันนี้นะคะต่อไปปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะคะ คือหนึ่งเลยที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ คือด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานนะคะ แล้วก็สองด้านการวาดเส้นนะคะ สามด้านการใช้สี สี่ด้านเอกภาพ ห้าด้านความสมดุล หกด้านจุดเด่นของภาพนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ อ่ะต่อไปเลยนะคะการจัดองค์ประกอบและการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์นะคะ นักเรียนดูในภาพนี้เลยนะคะ เป็นการจัดองค์ประกอบของภาพนะคะ ในภาพก็จะมีต้นไม้ มีบ้าน มีภูเขา มีพระอาทิตย์นะคะ ภูเขาถ้ามาอยู่หน้าบ้านมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นการจัดภาพหรือการจัดองค์ประกอบของภาพที่ผิดนะคะ การจัด องค์ประกอบของภาพนะคะ จะต้องจัดสิ่งที่เป็นจุดเด่นของภาพก่อนนะคะ และสิ่งที่เป็น แบ็คกราวด์ หรือเป็นอองค์ประกอบของภาพนะคะ จะต้องเป็นการที่มันเกิดการสมดุลของภาพ ให้มันสอดคล้องกับภาพให้ดีที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย ค่ะเรามาดูปัญหาในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ คือปัญหาในการสื่อความหมายนะคะ นักเรียนดูในภาพนี้นะ ว่าผู้วาดเนี่ยเขาต้องการสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่ภาพนี้ยังสื่อความหมายได้ไม่ชัดเจนนะคะทำให้ไม่ทราบถึงสิ่งที่ผู้วาดต้องการถ่ายทอดนะคะ เนื่องจากสีโทนเย็นซึ่งขัดกับความรู้สึกจากเนื้อหาในภาพสัตว์นะคะ ยังมีความสุขสบาย มีสายน้ำแสดงถึงความชุ่มอ่าชุ่มหรือเย็นนะคะ ชุ่มฉ่ำในป่านะคะอ่าต่อไป ค่ะปัญหาในด้านที่สองนะคะ คือปัญหาในการจัดองค์ประกอบนะคะ ในข้อ สองจุดหนึ่ง ย่อยนักเรียนเห็นไหมคะ คือปัญหาด้านการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมกับงานนะคะ นักเรียนเห็นในกรอบสีส้มนี้ไหมคะ ภาพที่ใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ คือภาพนี้และภาพนี้นะคะอ่าภาพแรกคือการใช้อุปกรณ์ในการระบายสีที่ไม่เหมาะสมนะคะ และภาพที่สองคือภาพขนาดเล็กใช้อุปกรณ์ในการตัดเส้นที่มันเกิดการใหญ่เกินไปนะคะ ต่อไปนักเรียนดูในกรอบสีฟ้าคือภาพที่ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะ คือใช้อุปกรณ์ในการระบายสีภาพที่เหมาะสมและการเลือกนะคะ อันนี้คืออ่าใช้ระบายสีอุปกรณ์ในระบายสีที่เหมาะสมเห็นไหมคะ สีไม่ออกนอกเส้นเลย และในภาพที่สองคือภาพนี้คือการใช้อุปกรณ์ในการตัดเส้นที่กำลังพอดีนะคะ ต่อ ไปในข้อที่ สองจุดสอง ย่อยคือปัญหาในด้านการวาดวาดเส้นนะคะ ภาพนักเรียนดูในนี้ก่อนเลย ภาพที่วาดเส้นในที่ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าทำไม การวาดภาพเนี่ยด้วยเส้นที่ไม่แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหวทำให้ภาพสื่อความรู้สึกได้น้อยเกินไปนะคะ คือภาพนี้นะ คือการแสดงถึงความรู้สึกในการวาดภาพที่น้อยเกินไปนะคะ ต่อไปใน ช่องสีฟ้านี้นะคะ คือภาพที่วาดเส้นที่เกิดการเหมาะสมนะคะ เป็นการวาดภาพด้วยเส้นที่แสดงถึงลักษณะการเคลื่อนไหวของเส้น ทำให้ภาพสื่อความรู้สึกที่ชัดเจนนะคะ นักเรียนดูองค์ประกอบของภาพทำไมเยอะแยะมากมายและรู้สึกเกิดการอ่อนไหวไปกับภาพใช่ไหมคะ ต่อ มาในข้อที่ สองจุดสาม ย่อย ปัญหาในด้านการใช้สีนะคะ อ่านักเรียนดูในกรอบตรงนี้ก่อนเลย ภาพที่ใช้สีที่ไม่เหมาะสมนะคะ นักเรียนดูสิ ภาพเป็นยังไงคะ เบลอใช่ไหมคะ เป็นภาพผลงานที่มีปัญหาในการใช้สีโทนเดียวกันนะคะ โดยสีนะคะมีความเข้มในทุกส่วนนะคะ ทำให้ภาพเกิดการแข็งนะคะ ไม่มีการจุดเด่นของภาพเลยนะคะ ต่อไป ในกรอบสีฟ้านะคะ ภาพที่เลือกใช้สีได้เหมาะสม นักเรียนดูเกิดการเกิดภาพเนี่ยเกิดการสมดุลการเกิดการ smooth ของภาพใช่ไหมคะ ภาพที่มีการใช้สีที่ดีจะทำให้ภาพเนี่ยสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ผู้วาดต้องการได้นะคะ เพราะสิ่งที่เป็นความสำคัญเลยช่วยแสดงถึงความรู้สึกกับภาพนะคะ ภาพนี้มีความสวยงามและเกิดการสมดุลของภาพ มากเลยนะคะ ต่อไป สองจุดสี่ ย่อย ปัญหาด้านเอกภาพนะคะ นักเรียนดูในกรอบสีส้มก่อนนะคะ ภาพที่ขาดเอกภาพนะคะ ส่วนสอง ภาพที่มีเอกภาพนะคะ นักเรียนดูความแตกต่างนะคะ การวาดภาพที่ขาดเอกภาพนะคะ หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ทำให้องค์ประกอบในภาพกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ภาพที่ออกมาจึงดูไม่น่าดูนะคะ ปัญหานี้แก้ไขได้โดยการเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ เปลี่ยนตำแหน่งของสิ่งต่างๆในภาพให้ลงตัวนะคะ ภาพที่ดีควรมีเอกภาพคือมีการรวบรวมที่ไม่แตกแยกกันนะคะ เมื่อดูแล้วมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในภาพนะคะ คือภาพเนี่ยสองภาพนี้เห็นไหม เรือภาพแรกทำไมคะ ทิศทางไปคนละทิศทางเลยเห็นไหมนะคะ แล้วก็ใบบัวลมปลิวไปทางไหนคะ หญ้าปลิวไปทางนี้ แต่ใบบัวปลิวไปอีกทิศทางหนึ่ง มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ ส่วนในภาพที่มีเอกภาพเห็นไหมคะนักเรียน เรือทั้งสองลำทำไมคะ หันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็อ่า อ่า ใบหญ้ากับใบบัวนะคะ เห็นไหม เกิดการ smooth กันมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไป สอง ค่ะเรามาดูนะคะในข้อย่อย สองจุดห้า นะคะปัญหาด้านความสมดุลนะคะปัญหาด้านความสมดุลคือเรามาดูในภาพแรกนะคะภาพที่ขาดความสมดุลนะคะและภาพที่สองนะคะภาพที่มีความสมดุลกันนะคะ อ่ะ ภาพเรามาดูในภาพแรกกันก่อนนะคะคือภาพที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่รูปบ้านมีขนาดที่เล็กการวางต้นไม้และคนนะคะเอียงทางขวาเกินไปใช่ไหมคะทำให้เกิดพื้นที่ว่างมากนะคะต่อไปในภาพที่สองนะคะภาพที่เกิดความสมดุลกันเนี่ย การจัดวางภาพด้านซ้ายด้านขวามีความสมดุลกันทำให้ภาพออกมามีความสมบูรณ์นะคะสวยงาม ต่อมานะคะปัญหาใน ข้อที่ สองจุดหก นะคะปัญหาด้านจุดเด่นของภาพนะคะภาพที่ไม่มีจุดเด่นของภาพนะคะในช่องนี้นะคะ คือภาพนี้ใช้เส้นสีรูปร่างรูปทรงเหมือนกันทางภาพนะคะทำให้มีภาพเนี่ยไม่มีจุดเด่นเลยนะคะต่อไป ภาพที่มีจุดเด่นในภาพนะคะนักเรียนดูในนี้ นะคะเป็นยังไง นะคะเรามาดูในภาพของต้นสนก่อนนะคะมีจุดจุดเด่นนะคะที่ต้นสนตรงกลางนะคะเพราะมีรูปทรงและสีที่แตกต่างกันจากต้นอื่นนะคะการสร้างจุดเด่นด้วยขนาดสีหรือรูปทรงก็ช่วยสร้างความน่าสนใจได้นะคะต่อไปภาพปลานะคะในทะเลมีสีที่เป็นส่วนสำคัญนะคะการใช้สีที่ต่างไปจากสีโดยรวมของภาพเนี่ยจะให้ภาพเนี่ยดูเด่นขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเราเรียนกันจบแล้วนะคะก็มีการบ้านให้นักเรียนทำสองข้อนะคะคือข้อที่หนึ่งปัญหาในการจัดองค์ประกอบของภาพเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะจงอธิบายนะคะต่อไปในข้อที่สองให้นักเรียนวาดภาพธรรมชาติและระบายสีภาพให้เกิดความสมดุลกันลงในสมุดนะคะ ในภาพนี้มีคะแนนห้าคะแนนนะคะทุกการบ้านคือคะแนนทุกแบบทดสอบก็คือคะแนนเช่นกันนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำการบ้านส่งครูจอยนะคะส่งด้วยนะคะแล้วก็แบบทดสอบต่างๆนะคะบอกแล้วว่ามันคือคะแนนเก็บของนักเรียนเองนะคะทำส่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ